ชากังราวครับชากังราวของแท้ของดีต้องชากังราวนะครับ <laughs> สวัสดีครับทุกๆคนนะครับผมก็รอตัวเองซะเลยนะผมมีคนคอมเมนต์ว่าผมเนี่ยเสียงเหมือนชากังราวเลยนะครับ <laughs> นะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกันใน arena นะครับเพราะว่ามี arena ในด่านใหม่มานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเล่นไปแล้ว700กว่าเลยนะครับผมจะถึงพันแล้วไหมเนี่ย โอเคครับ ซึ่งในด่านนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปเลยดีกว่านะครับ มันก็จะ buff ให้กับตัวหยุดเวลานะครับผมแล้วก็จะ nerf ให้กับตัว ยิงถั่วนะครับผมแล้วก็ตัวน้ำแข็งนะครับนะนี่ฮะมันจะ nerf ให้กับน้ำแข็งและตัวยิงถั่วนะครับงั้นเราก็ เดี๋ยวอันทีมงานอะไรวะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวขอเตรียมทีมงานกันก่อนนะครับ ผมขอเป็นตัวนี้ไปแล้ว1ตัวนะครับแล้วก็ผมขอเล่นเป็นทีมงาน fire นะครับนี่ทีมงานไฟบรรลัยกันนะครับผม ไปนั้นหนึ่งนะครับในนี้อีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ ระเบิดไปอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อีกตัวเอาเป็นตัวไหนดีวะเนี่ย ตัวไหนดีวะ มี2 1 2แล้วนะครับเอาเป็นตัวไฟก่อนดีกว่านะครับ ถั่วไฟเรามีไหมว่านี่นะครับตัวไฟนี่นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งตัวเป็นตัวอะไรดีวะ เอาเป็นบรรลุธรรมก็แล้วกันครับผมลุยเลย มาครับ ขั้นแรกเราก็วางกันไปก่อนเลยนะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็ที่เหลือวางพวกระเบิดไปนะครับ นี่ ประมาณนี้ได้ไหมวะ โอเคครับลองดูกันก่อนเลยนะครับ เจอกับไอ้บอสหน้าส้นเตียงของมันนะผม เราจะรอดกันหรือเปล่ามาดูกันเลย ลุย ขั้นแรกเราก็วางนี่นะครับผมทีมงานไอ้นี้ไปก่อน มาแล้วเหรอเร็วมากครับ อันนี้หยุดไว้ก่อนนะครับหยุดไว้ก่อนโอ้หยุดไม่ทันแล้วชิบหาย ระเบิดไปแล้วหนึ่งนะครับ ยังไม่เป็นไรเลยนะครับเอาไปปูดปูดปาดเอ้ยอันติไป ย้ายหายก่อน เราต้องระวังอันติด้วยนะครับผมเพราะว่าอันติมันจะยิงแล้วก็ไอ้พวกนี้หายเลยนะครับ ไป ด้านบนไปก่อนนะครับด้านล่างมาอีกแล้ว มากันเต็มที่มากเลยครับ นี่ ไปฮะ แล้วก็ไฟครับไฟ เพิ่มกันไปอีกนะผมอันติยังไม่มาเลยเนี่ยโอเคมาแล้วนะครับ พูดปุ๊บมาปั๊บ เพิ่มเข้าไปก่อนเดี๋ยวเราต้องรอให้พวกมันกำลังจะยิงก่อนนะครับ เราจะได้รีบสร้างเข้าไปเลยนะครับเห็นไหมด้านล่างนี่หายไปแล้วหนึ่งนะครับไปเลยครับอันติเฮ้ย ยังทันอยู่ ในฟุดฟาดฟุดฟาดกันไป ulti มาอีกแล้วนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ulti ไป ฟืดฟาด นี่โอ้ของมันนำอยู่ใช่ปะ ไม่กอดไม่นะไม่นะซาร่า โอเค ulti มาอีกแล้วนะครับเราก็ใส่ไปอีกทีเลย ulti มารัวๆครับผม เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ บรรลุธรรมก็วางๆไปก่อนนะครับ โอเควางไปเลยครับไม่ ฟืดฟาด ด้านล่างช่วยหน่อยด้านล่างช่วยหน่อย ยังพอไหวอยู่นะครับยังพอไหว ulti ไปอีก ulti รัวๆเลยครับตอนนี้ ulti ไปอีกครับไม่รัวเข้าไปอีก 1.5 ล้านนะครับก่อนมา1.7 ล้าน เรายังพอไหวอยู่ อย่ายอมแพ้ครับอย่ายอมแพ้เพิ่มเข้าไปอีกนี่อีกที อีกทีเข้าไปครับผมอีก8 วินะครับ จะทันหรือไม่จะทันหรือเปล่าเมื่อกี้บิดผิดพลาดนิดนึงด้วยนะครับ โอ้โหน่าจะไม่ทันว่ะ เรียบร้อยครับผมแพ้ไปในด่านแรกเลยนะครับ ของมันใช้โบลิ่งเหรอ โบลิ่งกับตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าโบลิ่งถ้าใช้แล้วมันจะโดน nerf หรือเปล่านั่นแหละนะครับ มาครับมาต่อเนื่องกันเลยนะครับ เราขอลองเชิงกันใหม่นะครับรอบนี้เราไม่เอาตัวไฟไปนะครับเราขอเป็นเถาวัลย์สายฟ้าไปก็แล้วกันนะครับแต่ตัวยิงไฟไปเหมือนเดิม มาแล้วครับเอาทีมงานเดิมไปเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับ เอาไฟแล้วก็ ตัว สายฟ้าตัวนี้ไปก็แล้วกันนะผมลุยเลย มา เราต้องสู้ให้ได้นะครับนี่โอเคลุยเลยฮะ มาเลยพวกเมือง เราต้องเอาให้รอด รอบนี้ห้ามเสีย ulti เด็ดขาดนะครับ ถ้าตัวนี้ยิงนะครับเราให้เรารีบใส่ ulti ไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะช่วยได้นะครับ สายฟ้าไประเบิดมาตรงนี้นะครับโอเคอันนี้ก็วางดักไว้ก่อนเลย โอเคไหวอยู่ เราต้องไหวนะเว้ย ดักเอาไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็ดักเอาไว้ก่อนอีกทีเพิ่มเข้าไปโอเคมาแล้วนะครับ มาเต็มที่เลย ไม่ทันแล้วนะครับตรงนั้นหายไปแล้วหนึ่ง ไหนเพิ่มไว้ตรงไหนดีวะเนี่ยโอเคตรงนี้ไปก่อน โอเคมันช็อตไปแล้วนะครับ ulti ใส่ไปเลยลูกปึ๊บ เอาดีปืดยิงไป ช็อตไปก่อนนะครับ ช็อตไปเยอะๆโอเคตรงนี้มาครับ ไฟไปด้วยนะครับผมบรรลุธรรมไปจะทันไหมวะเนี่ย เร็วย้ายมันเหยียบเด็ดขาดนะครับเอ้ยด้านบนหายแน่นอนเอ้ยดีว่ายังทันอยู่ เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอก่อน รอไปก่อน โอเคครับเตรียมตัว ulti ไปเลยปืด ตุ้มตามตุ้มตามกันไปครับ เอาไว้ตายไปให้หมด ตอนนี้เรานำอยู่นะครับยังพอไหวอยู่โอเค ulti มาครับ เตรียมตัวเลยเราก็สร้างพวกสายฟ้าอะไรไปก่อนนะครับ นี่ ระเบิดไปเอ้าทำไมกูไม่ใส่ระเบิดตรงนั้นวะเนี่ย ไปเลยครับนี่หนึ่งดอกให้ชอกช้ำ ไหวไหม โอเคขุดอันนั้นออกก่อนนะครับใส่ระเบิดไปแทนนะครับมา ระเบิดไปเลยครับโลกไป ตุ้มตามตุ้มตามนี่ เอาให้หนักๆครับ เรียบร้อยไหม ulti โอ้ย ulti ดันว่ะ ไอตัวนั้นมันดันนะครับตัวนี้ดันดันใช่ไหมดันดันใช่ไหมมึง ดันดันก็ออกไปก่อน โอ้โห ulti มาเต็มครับอีก13วินะครับน่าจะใส่ไม่ทันเลยมั้งครับเนี่ย2ไป3ไปเลยครับรัวๆ ถึง3ล้านหรือเปล่า น่าจะไม่ถึงนะครับนะ เรียบร้อยครับผม3ล้านโอ้ยถึงเฉย โอเคครับ ถือว่าแผนของเรายังพอใช้ได้นะครับตอนนี้เราได้80แล้วนะครับเอาไว้ได้สัก100ก็ยังดีนะครับ อาทิตย์ละ100นะครับผมอันนี้เหลือเวลาอีกตั้ง7วันเลยเนี่ย นะครับผมอยู่ใน นี่ครับถ้วยสีเขียวแล้วนะครับบอกเลยว่าในเลเวลนี้นะครับแต่ละคนนี่โหดมากๆครับ น่าจะเป็นเลเวลสูงสุดแล้วใช่ไหมครับมาแล้วครับต่อไปก็ ขอเปลี่ยนทีมงานกันบ้างนะครับเอาเป็นตัวไหนดี เฮ้ยตัวไฟนี่ก็น่าสนใจนะครับนะตัวนี้เนี่ย ว่าน่าสนใจเหมือนกัน งั้นเราเอา เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนทีหลังนะครับผมเอาทีมงานไฟไปก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นนี่นะครับตัวยิงระเบิดไปแทนนะครับรอบนี้ โอเคครับลุยต่อเนื่องเลย มาดูซิจะรอดหรือเปล่า reload ไปก่อนนะครับรอบนี้ขอเปลี่ยนนิดหนึ่ง ขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นบักรีเบิร์ดไปแทนนะครับนี่1 2แล้วก็อันนี้3ไป แล้วก็ด้านหน้านี้ดักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันต้องดักมาตรงนี้สิ โอเคลุยแล้วฮะ มาเลยพวกมึง เราจะรอดหรือเปล่านะครับรอบนี้เจอกับไอ้ซอมบี้หน้าโซตีนตัวนี้นะครับ แต่ว่าเวลามันแค่2นาทีเองนะครับ ในด่านนี้ในอีเวนต์ของอาทิตย์นี้นะครับ เร็วมากเลยนะครับผม มาฮะระเบิดไปก่อน ระเบิดไปไฟก็ไปด้วยนะครับ โอเคอันนี้ไปครับ stop ไว้ก่อนดีมากครับผม โอเคตรงนั้น ulti หายเฉย ไม่ใช่ ulti หายสิระเบิดหายเฉยนะครับไประเบิดใส่ไปเลยไป ตุบตามตุบตามนี่ ช็อตหรือยังช็อตแล้วช็อตแล้วนะครับ แต่ตรงกลางนี่ต้องดักเอาไว้ก่อนนะครับ stop เอาไว้ดี ช็อตไปแล้วครับผม 2-3 ดอก เอาไว้ชอกช้ำครับ มึงอย่ายิง ulti มาก่อนนะ ขอร้องนะ โอเคครับ ไม่ใช่ยิง ulti ดิยิงระเบิดนะครับพูดผิด เฟืองเข้าไป ulti ไปเลยครับไปเร็วๆยิงไปอย่างกระหน่ำครับ นี่ โอ้แถวล่างนี้ครับผมเต็มที่มากแล้วตอนนี้นะครับ ช็อตไปอีกทีได้อีกทีได้หรือเปล่า ไหนไหนไหนด้านล่างด้านล่างน่าจะได้ ulti มานะ จัดไปก่อนครับโอเค ulti มาจริงด้วยครับผม เดี๋ยวรอก่อนนะครับ5 4 3 2ยังไม่มาแป๊บหนึ่งโอเค ลุยเลยครับ ulti รัวๆแล้วรอบนี้นะครับไป ตูมตามตูมตามไปอีกครับ เอาดีเอาดี นี่มันต้องยิงแบบนี้นะครับ มาอีกทีไป ulti รัวๆครับผม ulti เพิ่มเข้าไปอีกนะครับไม่มีที่วางให้กับน้องระเบิดแล้วตอนนี้ 1,400,000เหรอโอเค ulti มา3เลยนะครับ โอ้กระหน่ำมากกระหน่ำมาก1 2 3ไปเลยครับนี่ ไหนยังไม่ใส่ดีไป มาสิ รอบนี้ได้2 ล้านกว่าๆนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ ulti มารัวมากๆครับผมเกือบแพ้ไปแน่ โอ้ยมันใช้โบลิ่งได้อีกเหรอ โบลิ่งมันติด nerf อยู่นี่นะครับ โอเคลุยกันต่อเนื่องครับผมเราก็ขออีกสักรอบกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเซว่าเราจะชนะอีกหรือเปล่านะครับผมเมื่อกี้ฉิวเฉียดมากนะครับเอาใหม่เอาใหม่รอบนี้นะครับ เราต้องให้เจ็บแมวแวววับกว่าเดิม เราขอเอาตัวไฟไปดีกว่านะครับไอ้นี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวไฟไหนดีวะเนี่ยไหนอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้นี่อยู่นี่นะครับโอเค ลุยกันเลยฮะ ตัวไฟรอบนี้นะครับ วางไว้แถวล่างนี่แถวนี้ก็แล้วกันนะครับไป2ไป แล้วก็ที่เหลือก็เป็น รีเบิร์ดครับผมรีเบิร์ดนี่ ไปอีกครับผมไอ้นี้อีกหนึ่งแล้วก็1 2นะครับแผนเดิมของเราลุยกันเลยครับ ดูซินะว่าจะรอดไหมนะครับ แพ้เหล่ากูแล <laughs> ลุยกันเลยปึ๊บวางไปก่อน1 2มึงอย่าเริ่มมามึงก็เหยียบเลยนะอย่าแบบนั้นนะเฮ้ยลืมโอ้โห ลืมดู ulti หายแล้วหนึ่งนะครับ บันไลแล้วครับลืมดู โทษที ชิบหายแน่นอนครับแบบนี้เนี่ย ระเบิดไป ระเบิดไปก่อนนะครับไม่เป็นไรเราเอาระเบิดให้เน้นๆไปก่อนบรรลุธรรมไปนี่ ยิงไปอีกยิงไปอีก อย่ามาก่อนนะ ระเบิดไปก่อนตุ้ม นี่แน่ ulti ด้านล่างครับยังมีอยู่ไปครับ ulti มาแล้วนะครับวางไปเลย วางไปเลยเคยมีคราบ <laughs> เร็วมากไป ตุ้ม เอาไว้หนักเอาไว้หนักครับพวกนี้เนี่ย มันหยามเรามากๆเลยนะครับ อันติมาครับไป ต่อเนื่องครับผมปืด นี่เอาออกก่อนนะครับมาอ๋อเดี๋ยวเอาออกปุ๊บมันวางปั๊บเลยว่ะเฮ้ย ไปอีก ยิงเข้าไปโอ้รอบนี้ไม่แน่ใจว่าจะชนะหรือเปล่านะผมเสีย ulti ไปเมื่อกี้ จัดไปก่อนครับผมยังพอไหวอยู่นะครับอ้อมันดัน ได้ ulti มา2ว่ะ ไปครับอันนี้วางไปก่อนปึ๊บไป ยิงไปเลย ยิงไปเลยตรงกลางด้วยนะครับตรงนี้โอ้โหระเบิดกระหน่ำมากอันนี้เอาก่อน ไปอีกครับน้องไฟน้องไฟยาวๆไปเลยครับปืด ไปอีกครับผม เอาดี มาดี 1.7 ล้านแล้วนะครับไม่ ulti มาอีกก็ใส่กระหน่ำไปอีกทีเลยนะครับ ด้านบนนี้เอาออกก่อนนะครับเอาตัวไฟไปแทน ไปปึ๊บนะ อีก10 วินะครับทันหรือเปล่า มาอีกมาอีกขอกระหน่ำขอแบบกระหน่ำตามบอลโอเคอีกหนึ่งทีปั๊บอีกหนึ่งทีทันอยู่2 ล้านโอ้2.8 ล้านเลยเหรอ โอเคครับ ถือว่ายังพอไหวนะครับเดี๋ยวขอลองอีกสักรอบก็แล้วกันนะผมลองเอาโบลิ่งมาซิเห็นคนเล่นกันเยอะจัง ว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับ โอ้ไฟติดยาวเลยว่ะเฮ้ย ได้มาเต็มเลยนะครับ ไหนไหนลองเอาโบลิ่งมาซิเห็นคนเล่นกันจังเลยนะครับ ไหนว่าโบลิ่งมาเลยนะครับเอาทีมงานเดิมไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นโบลิ่ง swinging นะครับ ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ มันติด nerf อยู่นี่ reload ไป โบลิ่งไปครับ1 2โอเคเริ่มกันเลยครับ ไอ้นี่ไฟไปก่อนนะครับระเบิดไปเลยครับเถิดเทิงไปซะ ไปอีกตรงนี้นะครับ โบลิ่งครับไป ไหนไหนไหนมันช็อตไปแล้วนะมันช็อตไปแล้ว ไหนเตรียมตัวเตรียมตัวครับเดี๋ยวมันยิงอีกนะครับ กลัวมันยิงมากเลยนะครับตอนนี้เนี่ย โอเคครับจัดไปเลย ulti ไป โบลิ่งทันไหม ไปปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ตูมตามไปสิ กระหน่ำครับ กระหน่ำตามบอลมาก ไปครับตอนนี้ระเบิดมา ulti มาแล้วนะครับ ช็อตช็อตช็อตไปช็อตทีนี่เมาส์หายเลยทีเดียวนะไป โบลิ่งไป โอเคด้านหลังนี่เอาออกไปก่อนนะครับใส่โบลิ่งไปแทนนะครับ ulti มา ulti มาอีกทีซีไป ด้านบนนี้แทนโบลิ่งไปนะครับไฟก่อนดีกว่านะครับด้านบนเอาไฟก่อน ไฟไปก่อน ตุ้มตามตุ้มตามด้านล่างก็ไฟไปด้วยนะครับนี่เสริมไฟครับผมโอ้มาทีเดียว3อัน บ้าบอนะ ไปครับโบลิ่งไปด้วย ulti ไป เอาออกก่อนแล้วนะพวกนี้เนี่ย เอาโบลิ่งไปแทน ไปครับเพิ่มเข้าไป 1.9 ล้านเลยเหรอ นี่เน้นๆครับ เอาดีเอาดีไปอีกครับผม2 ล้านนะครับโอ้โห เฮ้ยได้ผลว่ะเฮ้ยขนาดโดน nerf แล้วนะครับเนี่ย โอ้ยโดน nerf โบลิ่งยังสุดยอดอยู่เลยนะครับ โอ้ขนาดโดน nerf แล้วยังไม่ซ่าไรเลยนะครับ ทีมงานไฟกับทีมงานโบลิ่งนะครับ โอ้3.5 ล้านโอ้แซงเพื่อนเลยเหรอ ไปครับ4.3 ล้านนะครับ โอ้โบลิ่งยังโชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะครับ4.6 ล้านครับคิดดู ขนาดมึงโดน nerf เลยนะครับเนี่ย โอ้ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับเนี่ย <laughs> คะแนนเยอะกว่าทีมงานไฟของผมอีกครับยังมันมือไม่หายนะครับขออีกสักด่านก็แล้วกันนะทีมงานเดิมนี่แหละปึ๊บแล้วก็ลุยกันเลยนะครับ reload แล้วก็ let's rock ไปเลยนะครับมาแรกๆนี้เราต้องเน้นระเบิดเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขุดออกนะครับ มาเริ่มกันเลยครับดูซิว่าจะไหวเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะครับไป ปึ๊บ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 มา โบลิ่งวางไว้ก่อนแล้วก็ตัวนี้ดักเอาไว้อีกทีด้วยนะครับระเบิดวางไว้อีกนะครับ โบลิ่งเพิ่มเข้าไปก่อน ไฟเข้าไปด้วยนะครับ ไหน ยังไหวอยู่นะครับยังไหวอยู่ช็อตไปแล้วนะครับช็อตไปแล้ว ulti ครับจัดไปเลยหนึ่งดอกให้ชอกช้ำ ยิงไปตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามนี่ ช็อตไปซะ เรียบร้อยครับ อันนี้ขุดออกก่อนนะครับเตรียมตัวโอ้ไม่ต้องก่อนดีกว่า <laughs> อย่ายิงมาก่อนอย่ายิงมาก่อนอย่าเย็นอย่ายิง โอ้ไม่ทันแล้วครับผมหายเลยนะครับ โดนยิงทีเดียวหายเลยช็อตไปแล้วครับผมด้านบน มาแล้ว ulti นะครับ ulti ใส่ไปก่อนเลยอีกหนึ่งดอก โบลิ่งไปเลยดีกว่าครับผมไปปึ๊บไป เอาดีเอาดี ฟืดฟาดฟืดฟาดไป ยังพอไหวอยู่ยังพอไหวอยู่นะครับ ulti มาอีกทีนะครับไป ฟืด โบลิ่งขอกระหน่ำมากกว่านี้ครับผม ไปอีกครับผม ulti ยาวๆไปเลย1.4 ล้าน 1.5 ล้านนะครับสูสีพอสมควรแต่เราเสียเปรียบ เรื่อง ulti นะครับ ไปดีไปดีเอาดี เพิ่มเข้าไปอีกนะครับนี่มายาวๆ ขอยาวๆ ulti ไปอีกครับผม2.4 ล้านเอาดีขนาดโดน nerf นะครับเนี่ย อันนี้ออกสักอันก่อนนะครับเราใช้เป็นตัวไฟไปสักอันด้วยนะครับ โอ้โห ulti มาเต็ม ulti มาเต็มเลยจ้า ulti มาเต็มเลยจ้านายจ้าเพิ่มไปอีกครับผม12 วินะครับไป ไป4 ล้าน ไปอีกครับผมนี่ เพิ่มเข้าไปอีกเอาให้สุด4.9 ล้าน 5 ล้านโอ้ my god โดน nerf ก็โดน nerf เลยครับ <laughs> สุดยอดเลยนะครับโบลิ่งแจ่มแมวมากกว่าที่ผมคิดอีกนะครับขนาดโดน nerf เลยนะครับเนี่ย ทีหลังโดน nerf ก็เอามาด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับโบลิ่งช่วยคุณได้ <laughs> โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพักก็เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับไฟมันยังพ่นค้างอยู่เลยนะครับเนี่ยเอฟเฟกต์ค้างมาก คลิปต่อไปก็ค่อยติดตามกันนะผมว่าจะเป็นตัวอะไรยังไงนะผม DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวัสดีไปแล้วจุ๊บๆ